สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ทุกๆคนนะครับ ก็พบกับครูนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา พี บี แอล นะครับ quarter ที่ หนึ่ง ตัวใครตัวมันเนาะก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูจะพาไปเรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์นะครับ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง สาม ท่านนะครับ ที่จะอนุญาตให้กระผมเนี่ยนำข้อมูลเนื้อหานะครับ สาระความรู้แล้วก็รูปภาพนะครับ มาใช้ในการเรียนการสอนประกอบการเรียนการสอนให้กับพี่ๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง กระผมก็ขอ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่ะพี่ๆนะครับ เมื่อพร้อมแล้วมากันเลย จุลินทรีย์คืออะไรนะครับ จุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องการที่จะมองเห็นจุลินทรีย์นะครับ เราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องนะครับ อ่ะกล้องจุลทรรศน์ในการส่องนะครับ จุลินทรีย์นะครับ จะเป็นประเภทพวกแบคทีเรีย อาร์เคียนะครับ ราแล้วก็ยีสต์เป็นต้น เนาะอันนี้ก็คือเซลล์นะครับ anatomy ภายในแบคทีเรียนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นประเภทของจุลินทรีย์นะครับพี่ๆอ่ะทีนี้ นะครับจุลินทรีย์นะครับพี่ๆเราสามารถพบได้ในทุกสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยบางชนิด เขาก็สามารถที่จะปรับตัวอาศัยอยู่ได้ในทุกสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูเขาไฟนะครับ น้ำพุร้อนนะอันนี้ภูเขาไฟนะครับในทะเลนะครับหรือใต้ทะเล แล้วก็จะเป็นพวกธารน้ำแข็งนะครับ หรือบริเวณที่มีหิมะปกคลุมนะครับ หนาแน่นพวกเนี้ยเราเจอเขาได้ในทุกสภาพแวดล้อมจริงๆครับพี่ๆเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะไปดูจุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับพี่ๆก็คือกรดแลคติก นะครับ หรือเราเรียกเขาว่ากรดแลคติกนะครับ ก็เป็นการสร้างโดยแบคทีเรียนะครับที่ผลิตกรดแลคติกนะครับ โดยเฉพาะนะครับเป็นกระบวนการหมักอาหารหลายชนิดนะครับ ได้แก่พวกผลิตภัณฑ์นมหมักนะครับอ่ะ เช่นพวกโยเกิร์ต นะครับ พวกนมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็พวกเนยแข็งเป็นต้นนะครับ ต่อไปประเภทที่สองนะครับ ก็คือพวกกรดอะซิติกนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรดน้ำส้ม นะครับ ก็คือกรดอินทรีย์หรือสารประกอบเคมีอินทรีย์ที่พบได้ในธรรมชาติ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนนะครับ มีลักษณะใสไม่มีสีนะครับ มีกลิ่นฉุนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีรสเปรี้ยวระเหยง่ายแล้วก็ละลายได้ในน้ำนะครับ ก็ นะครับสำหรับกรดอะซิติกเนี่ยสามารถนำมาใช้นะครับในประโยชน์ทางหลายด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือด้านอาหารนะครับ เราจะเจอเขาในสภาพของน้ำส้มสายชูเป็นต้นนะครับ ด้านการแพทย์นะครับก็เป็น อีกนะครับ ประเภทหนึ่งนะครับที่ เขาจะใช้ในการผลิต นะครับยาพวกแอสไพรินนะครับแล้วก็ด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นพวกสี นะครับสีย้อมผ้าสีย้อมผมพวกนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับประเภทที่สามนั่นก็คือยีสต์นะครับ ยีสต์นะครับนั้นถูกนำมาใช้ในการผลิตอาหารนะครับประเภทขนมปังแล้วก็เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะครับซึ่งก็ นะครับเป็นพวกขนมปังนะครับเค้ก อ่ะโดนัทพวกนี้นะครับเบียร์เห็นไหม นะครับพวกนี้จะถูกทำมาจากยีสต์นะครับ ประเภทสุดท้ายครับพี่ๆก็คือพวกรา นะครับราบางชนิดเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารได้นะครับเช่นพวกเห็ดราพวกเนี้ย นะครับเห็ดเกิดจากอะไรลูกอ่านะครับก็รานะครับสามารถนำมาใช้ในการผลิตอาหารได้นะครับเช่นเต้าหู้ยี่เทมเป้นะครับเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวอินโดนีเซีย นะครับเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการผลิตเต้าหู้ยี่เนี่ยก็คือการนำก้อนเต้าหู้นะครับที่ทำจากถั่วเหลืองเนี่ยมาเติมเชื้อราลงไป นะครับซึ่งเชื้อราเนี่ยเขาจะเติบโตได้ดีในถั่วเหลืองนะครับแล้วเขาจะแปรสภาพของสารอาหาร นะครับให้เป็นโปรตีน พวกนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ราบางชนิดเราก็สามารถนำมาผลิตอาหารได้อะตัวเต้าหู้ยี่นะครับแล้วก็เทมเป้นะครับทำมาจากถั่วเหลืองที่เติมเชื้อรานะครับพี่ๆอ่ะโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหานะครับข้อมูลที่ครูได้ให้พี่ๆไปแต่ครูเขาบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาที่ครูให้เนี่ยมันไม่มันอาจจะผิด อ่าไม่ใช่ผิดดิ ขาดตกบกพร่องนะครับก็ให้พี่ๆเนี่ยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับข้อมูลเนี่ยอาจจะมีความถูกแต่ว่าอาจจะไม่ควบคุมนะครับเนื่องด้วยเวลาด้วยเนาะก็ให้พี่ๆเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากนั้นให้พี่ๆทำใบงานที่สามนะครับ Mind Mapping จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะครับเมื่อกี้ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับเราก็ไปหาว่ากรดอะซิติกกรดแลคติกยีสต์แล้วก็ราเนี่ย นะครับแต่ละประเภทเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับและสามารถ และสามารถนะครับกระจายในรูปแบบไหนเช่นกรดอะซิติกเมื่อกี้ นะครับเราก็เขียนออกมาในด้านอาหารเป็นอะไรบ้างด้านอุตสาหกรรมเป็นอะไรบ้างด้านการแพทย์เป็นอะไรบ้างกรดแลคติกประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับยีสต์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็ระบายสีตกแต่งนะครับทำให้สวยงามวาดรูปให้สวยงามนะครับแล้วก็เขียนชื่อตัวเองลงด้วยนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าอย่าลืมทำงานส่งครูนะครับบ๊ายบาย เย้